ผมใช้สาย PE ของ Mega Cat ครับ สาย Mega PE ครับ Mega PE 4 PE 3 PE 2 PE 1 PE 4 ประมาณ 40 ปอนด์ เอาไว้เล่นหมายรก PE 3 30 ปอนด์ ที่รกน้อยหน่อย PE 2 20 ปอนด์ เอาไว้ตีปลาจิก PE 1 ไว้ตีปลาช่อน ราคา 380 ม้วนละ 380 ความยาว 150 เมตร ข้อดี ถ้าคิดจะซื้อ PE มาสาย PE ใหม่ให้เลือกสายที่มีความยาว 150 เมตร เพราะคุณจะใช้สายได้ 4 ครั้ง เชื่อผม 4 ครั้งแน่นอน ผมพูดอย่างนี้ส่วนใหญ่ร้านแม่งเคือง <laughs> ไม่ใช่ร้าน บริษัทเคืองเฮียมึงสอนเทคนิคนี้แล้วเขาเมื่อไหร่เขาจะได้ซื้อสายวะ ผมสอนที่ผมแนะนำเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ 1สาย 150 เมตร ตัด 2 เหลือ 75 75 ใช้ 75 แรกตีออกไปพอหนักๆเข้าก็กลับข้างนอก มาอยู่ข้างในเอาข้างในไปไว้ข้างนอกก็ได้รอบ 2 ใช้สักพักเสื่อมสภาพทิ้ง เหมือนคนรวยไม่ทิ้ง แล้วก็เอาชุดใหม่ 75 เมตรหลัง ใหม่มาใช้ใช้ไปสักพักกลับนอกกลับในกลับในกลับนอก รอบ 3เนี่ยรอบ 4กลับอีก 4 รอบทิ้งปีหนึ่งใช้จริงๆอ่ะแค่นี้พอ กลับเหมือนกางเกงในครับหุ้ยบ้าไม่ต้องกลับกางเกงในอ่ะใส่ทางเดิมนั่นแหละ50 50 50หุยตีไม่ไกลอ่ะไม่ได้นิก50 50ไม่ได้ฉันตีไกลฉันตีทีหนึ่งอ่ะ50 เมตรฉันตีที50 เมตรทุย <laughs> เดี๋ยวแม่งมีขิงอูดี้แม่งขี้โม้จริงๆนะครับนิกแกลองคิดดูเนี่ยแกเอา50 50แล้วจังหวะที่แกหวดแกหวดนะแกฉันเชื่อว่าถ้าแกตีปลั๊กอ่ะแกหวด50 เมตรพันผ่านไม่ได้มันสะดุดโหขี้เหนียวอ่ะโหนิกขี้เหนียวอ่ะขนาดกูบอกให้หารสองกูว่าขี้เหนียวแล้วนะไอ้นิกเจอไอ้นิก50 50ไม่ได้ไม่เอาอูดีคาน แต่มือใหม่น่าทำนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้คือนี้เรื่องจริงนะครับ ที่นานิกแนะนำนาสราวุธนิติสายเนี่ยแนะนำนี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ถือว่าถูกต้องอยู่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คุณเป็นมือใหม่ คุณคงตีไม่ถึงระยะพวกผมหรอก ไม่ได้การขิงนะ แต่มันคือเรื่องจริง คุณตีกบให้ตายอะครับ คุณตีอยู่มา30 เมตร พี่ผมตีกบ40 เมตรเฮียมึงเทพ <laughs> โหมึงเทพวะเนี่ยเฮียกูตีแม่ง ตีสุดเหยียดกูได้ยัง20กว่าเกือบ30โอ้โหตี40 เมตรตี40กว่าเมตร อันนี้เจอเทพครับเคยเจอเทพ แต่สิ่งที่นานิกบอก น้องๆมือใหม่ผมเชื่อว่าคุณตีไม่เกินนี้ แล้วสายยังเหลือในสปูลครับ อันนี้ก็ได้ แต่ในเคสของผมเนี่ยผมหาร2 75เพราะว่าบางทีผมต้องตี ผมตีเหยื่อปลั๊กหรือ pencil 40-50 เมตร ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนที่ตีมานานๆครับ แล้วยิ่งใช้อุปกรณ์แบบพวกผม มีรุ่นน้องตีหมดหลอด ตี8มันหมดหลอดเพราะสายชุดนั้นก็ 70-80 เมตรอ่ะ เอาง่ายๆเลยสาย PE 1ใส่สกอร์เปียนมันตีหมดหลอดอ่ะ PE 1เส้นเล็กๆอ่ะ ต้องยอมครับรุ่นน้องที่ตีกันไกลๆผมเห็นแล้วผมยอม คมสันสวัสดีครับ ผมเจอกับตัวครับไอ้น้องๆที่ตีไกลผมว่าผมตีก็ไม่ได้ขี้เหร่ผมตีในมาตรฐานผมอ่ะ แต่ไปเจอพวกตีไกลๆหวดแบบโอ้โหแรงวัวแรงควายไม่ใช่แรงวัวแรงควายบอกมึงจะตีไกลไปไหนวะ เอาเท่พี่เอาเท่ คนเยอะๆตีไกลๆมันเท่ นามนัสตามอะไรสมัยก่อนผมเคย ถูกยอมตีไกลปลากัด ตีไกลปลากัดแค่3 เมตรนี่แหละ